สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ยายพร อั่นก็จะพาย่างเบิ่งแถวบ้านยายพรเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือจุดศูนย์กลางพี่น้อง อำเภอก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โรงแรมสถานีตำรวจก็อยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้คือศูนย์ จุดศูนย์กลางเนาะค่ะ เดี๋ยวยายพรจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งสถานีรถไฟเนาะค่ะ เพิ่นสิเอาภูเขามาไว้หั้นเบิดเลยเด้พี่น้อง โอ้ จักรยานก็น่ารักพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องย่างไปกับยายพรเลยค่ะ อันนี้คือยายพรสิพาลง อั่น ห้องใต้ดินบ่พี่น้อง สถานีรถไฟเนาะค่ะเนาะ เฮาไปเบิ่งภูเขา ภูเขาทั้งภูเขาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาไว้หม้องนี้เบิดเลย จุดศูนย์รวม บ่ต้องย่างไปเบิ่งไกลภูเขาพี่น้อง ย่างลงอั่นมาสถานีรถไฟนี่ก็พ้อแล้ว อั่น ถ้าฟังบ่ผิดพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสร้างเท่าใดเกาะ ห้าสิบสามล้านพู้นเดะพี่น้อง ห้าสิบสามล้าน คิดเป็นเงินไทยเท่าใดพี่น้อง บ่อยากคิดเลย <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิงามบ่ สมยายพรว่าสิพามาเบิ่งบ่นี่พี่น้องมาเบิ่งอยู่ แต่ว่าข้อยเบิ่งสายตาข้อยเนาะพี่น้อง มันเป็นความสวยงามมากมากเลยแหม เบิ่ง จักรยานก็ขี่ผ่านได้เดะพี่น้อง ภูเขาทั้ง ภูเขาอ้อม อั่น อั่น แถวหมู่บ้านยายพรอยู่เน้ย เพิ่นเอามารวมไว้นี่เบิดแหมพี่น้องเบิ่งดูงามคักบ่ สงสัยตอนนั้นยายพรเฒ่าขึ้นเขาบ่ได้ ยายพรก็สิมาย่างเลาะหมู่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาย่างเบิ่งเขาอยู่แถวปานโหบนี่ล่ะเบิ่งทรงหั้นน่ะ เบิ่งแหน่ งามคักงามแหน่อีหลีเดะพี่น้อง ภูเขาทั้ง ทั้งอ้อม งามคักพี่น้องเอ้ย เป็น เป็นภาพ เป็นภาพวาดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพที่สวยงามมาก ภาพที่เพิ่นถ่ายกล้องออกมานั่นล่ะพี่น้อง งามคัก สิพาพี่น้องย่างเบิ่งอั่น อั่น อั่น อั่นหยังเกาะ ภาพภูเขางามงามเนาะค่ะเนาะ ญ้องแต่บ้านเจ้าของยายพรก็ได้ อิหยังก็งามเบิดพี่น้อง <laughs> เออ ผักก็งาม เห็ดก็งาม ภูเขาก็งามว่าซั้น โอ๊ย อิหยังก็งามเบิดเนาะพี่น้อง เตะเข้าโกเจ้าของเบิดแล้วโลดยายพรก็ได้ เบิ่ง งามอีหลีเดะพี่น้อง คือจั่งเราไปย่างเขานี่ล่ะ คือจั่งเราไปย่างสัมผัสเขาเลยแหมพี่น้อง งามคักงามแน่อีหลีเดะ โอ้ย เบิ่งแหน่ คือจั่งเราไปสัมผัสภูเขาเลยล่ะค่ะ อันนี้เขาอีกลูกหนึ่งที่เพิ่นไปถ่ายภาพขึ้นมาสูงๆ ยายพรก็เอาเคยลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ งามพี่น้องงาม หนาวก็หนาวมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ลบหกองศาพี่น้อง มื้อนี้ลบหกองศา อันนี้คือเป็นห้องใต้ดินเนาะพี่น้อง เบิ่ง ศูนย์รวม ศูนย์รวมภูเขาเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตรงบ้านยายพรเนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับภูเขางามเนาะค่ะเนาะ เป็นภูเขาที่สวยงามมากเลยค่ะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวแถวบ้านยายพรก็มาเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เป็นภูเขาที่สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เป็นลิฟต์ขึ้นชั้นข้างบนเนาะค่ะ เพิ่น เพิ่นยังสร้างบ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้อง สร้างบ่ทันได้แล้วข้างบน อันนี้แค่ว่าน้ำจิ้มย่อยๆนะนี่พี่น้อง พู้นแหล้ว ยายพรญ้อง <laughs> ยายพรญ้อง <laughs> ญ้องแถวบ้านเจ้าของว่างามคักพี่น้องเอ้ย ข้อยอยากหัว <laughs> มันก็งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มันงามอีหลีเดะ เออ ยายพรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายพร พี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่มีเก็บหนาวคัก อันจักหน่อยพู้นล่ะ ยายพรสิพาไปเก็บผักกูดเนาะค่ะเนาะ เก็บผักกูดมาลวกกินแซ่บๆเนาะค่ะ ตอนนี้ยายพรก็พามาเบิ่งอัน อันหยังเกาะ ไอ้ภาพถ่ายไอ้ภูเขานี่ล่ะพี่น้องไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยายพรก็บ่ได้ใคร่ได้ลงคลิปพี่น้อง ยากเฮ็ดงานหลาย โอ้ย เฮ็ดแต่งานมื้อใดก็ได้ อันคิดฮอด เอฟ ซี เฮาทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านน่ะ มีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ อัน อันเว้าเรื่องลายมือพี่น้อง ผู้ใดอยากดูก็ส่งมาได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ ยินดี ยินดีดูให้ทุกท่านฟรีนะคะ ย้ำว่าฟรี แค่ว่าเข้ามาเป็นกำลังใจทาง เอฟ ซี ทาง YouTube ให้ยายพรเท่านั้นล่ะพี่น้อง ยายพรก็จะขอดูดวงฟรีเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ อืม เบิ่งพี่น้องภูเขา อันนี้ก็คือภูเขาจริงเด้พี่น้อง บางหันเป็นแค่ เป็นแค่ไอ้ภาพถ่ายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือภูเขาจริงล่ะพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องว่างามคือข้อยว่าบ่ โอเคเนาะค่ะเนาะ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ เบิ่ง พาลงห้องใต้ดินอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลงมาเบิ่งอีกรอบพี่น้องเอ้ย ข้อยละว่าภูเขางามคัก หลงไหลภูเขาอยู่ใต้ดินแล้วพี่น้องเอ้ยข้อย ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจออ่านว่าเฮาว่ารถไฟสิมาขบวนใดขบวนใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่ยายพรขึ้นไปเขาถ่ายภาพสวยๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นวิวที่สวยงามมาก อันนี้เป็นวิวหน้าร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนหน้าร้อน ที่ยายพรขึ้นเขาไปพี่น้องเบิ่งแหน่งามบ่ สวยงามมาก ประเทศออสเตรียเป็นประเทศที่สวยภูเขาสวยงามมากค่ะ ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ